ยังเริ่มยัง อ่ะ อ่ะเบียร์จ๋ากับประเด็นเนาะเรื่องราวดราม่าอะไรที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เรายังไงบ้างครับมีอะไรอยากจะชี้แจงหรืออะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะ อ๋อ ก่อนอื่นก็สวัสดี
ครับ
พี่ๆทุกคนก่อนนะคะแล้วก็ ไม่มีอะไรมากนอกจาก ก็พูดไปหมดแล้วจริงๆนะคะแล้วก็ โอเคค่ะตอนนี้ก็โฟกัสการทำงานทำเพลงของเราต่อไปค่ะใช่ค่ะ
ที่ผ่านมาสภาพจิตใจหนูเห็นบอกว่าค่อนข้างที่จะแย่เลยตอนนี้ดีขึ้นหรือเป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ก็มีทั้งแย่และทั้ง ไม่แย่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คนเราอะเนาะก็ต้องต่อสู้ฝ่าฟันกันไปชีวิตนะคะก็โอเคค่ะตอนนี้ก็โอเคเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ได้เข้ามาให้กำลังใจกัน เยอะต้องยังไงก็ต้องขอบคุณคนที่ยังเห็นใจกันนะคะแล้วก็ขอบคุณคนที่ยัง support กันเสมอค่ะ
กับคอมเมนต์อะไรมันค่อนข้างเข้ามาแบบเยอะนะหลากหลายเราตั้งรับมือหรืออะไรกับมันยังไงเบียร์
ก็คิดว่าอนาคตก็บล็อกไปดีกว่า
เออ
<laughs> ค่ะ
ช่วงหนึ่ง
มันหนักมากจนถึงขั้นเราล่าสุดคือเราร้องไห้เลย
เออ
ตอนนั้นตอนสัมภาษณ์อะค่ะที่ร้องไห้อะเพราะว่า เราก็คนคนหนึ่งที่ก็รักครอบครัวของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะบอกอยากลองให้ทุกๆคนคิดดูว่าก่อนที่คนเราอะจะว่าต่อว่าใครอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนที่เขารักอะ เขาจะอยากให้มีใครมาว่าคนที่เขารักไหม อันนี้ก็อยากให้ลองคิดดูแต่ไม่เป็นไรคือเรายืนทำงานอยู่ตรงเนี้ยเนาะเบียร์ก็เข้าใจว่า เราไม่สามารถควบคุมคนมากมายได้ขนาดนั้นนั่นเป็นสิ่งที่เบียร์ก็ยอมรับอยู่แล้วใช่ค่ะ
มัน
แต่หลายๆคอมเมนต์เขาบอกว่าเขาอยากให้เรารู้สึกผิดกับเรื่องทั้งหมดอะจริงๆเราคิดว่าเราต้องรู้สึกผิด
อ่ะโอเค ในส่วนที่เบียร์ต้องรู้สึกผิดเนี่ยเบียร์รู้สึกผิดกับ คู่กรณีหรืออะไรใดๆเราเคลียร์กันแล้วค่ะส่วนกับคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องอ่ะอันเนี้ยเบียร์ก็ อยากบอกว่าโอเคถ้าทำให้ใครผิดหวังอันเนี้ยก็ขอโทษแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังแบบยังรู้สึกว่า อุ๊ยต้องอะไรกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเบียร์ขออนุญาตที่จะบอกว่าโอเค เบียร์รู้สึกผิดแล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าเบียร์จะต้อง จมอยู่กับความเศร้าให้มันนานเพราะว่าไม่ว่าใครอะค่ะเจอมรสุมชีวิตแฟนบอกเลิกโดนอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วอะเราก็ต้องกลับมาใช้ชีวิตของเราอย่างมีความสุขให้ได้เหมือนเดิมคือความทรงจำที่เราเคยมีมันแย่เราก็ต้องเดินหน้าสร้างความทรงจำที่ดีใหม่ค่ะ นั่นคือประเด็นที่ว่าทำไมเบียร์หลายๆคนอาจจะยังเห็นเบียร์เนี่ยยังมีความสุขและก็ยัง ไม่ยอมแพ้ยังเข้มแข็งอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นคือเหตุผล ของการ move on และใช้ชีวิตต่อไปได้คือเบียร์ไม่เห็นประโยชน์ของการที่จะต้องโศกเศร้า ให้มันนานแสนนานน่ะค่ะใช่
เอาจริงๆเราเครียดไหมข้างในเราจริงๆหรือว่าเพราะว่าภายนอกเราดูเข้มแข็งเราสู้สู้มาก
คือ มันมีบ้างในมุมที่เราเครียดแต่ว่าเวลาเราออกไปใช้ชีวิตข้างนอกหรือว่าเราเจอเพื่อนเราไปเที่ยว เบียร์ก็สนุกกับมันเต็มที่อะค่ะคือไม่ได้แบบ ไม่ได้ซึมเศร้าคือก็ยังแบบว่า ยังมีความสุขในสิ่งที่มันเกิดขึ้นข้างหน้ายังไม่คือเราไม่อยากให้เรื่องใน social เนี่ยมันมามีผลกับชีวิตเราขนาดนั้นวันหนึ่งเราปิด social ไป ก็เท่านั้นเราก็ยังต้องเจอหน้าทุกๆคน ออกมาใช้ชีวิตกินข้าวให้อร่อย ประมาณนั้นน่ะค่ะเบียร์แค่อยากจะบอกว่า อย่าให้โลก social มาเป็นส่วนหนึ่งทั้งหมดในชีวิตเราเบียร์คิดว่าหลายๆคนก็ควรจะเป็นแบบนั้นค่ะ
แล้วข้างในเราจัดการตัวเองยังไงอะเบียร์
อืม
ดราม่าหรืออะไรถาโถมไปหมดเลย
น่าจะในนี้ค่ะ <chuckles> ในนี้
เราจัดการมันยังไง
คือ ด้วยความที่ว่าเราอะก็ยืนหยัดด้วยตัวเองมาตั้งแต่ เรียนจบม.6 ใหม่ๆอะเราก็พึ่งตัวเองมาโดยตลอดอะค่ะใช่มันก็ทำให้เราค่อนข้างที่จะเข้มแข็งในเรื่องของการพึ่งตัวเองเพราะฉะนั้นไม่ว่าชีวิตใครอะค่ะเราก็ต้องพึ่งตัวเองถูกไหมคะ คือคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดชีวิตสุดท้ายแล้วเราก็มีแค่ตัวเราเองเท่านั้นที่จะต้องเข้มแข็งเพื่อตัวเองปกป้องตัวเองทุกๆคนก็เช่นกันค่ะนั่นแหละคือสิ่งที่ เบียร์คิดอยู่ข้างในเสมอ
อย่างดราม่าที่เกิดขึ้นมันทำให้เบียร์แบบมีความรู้สึกดิ่งหรือ down บ้างไหมอะคะ มัน toxic ไหมอะเพราะว่าดูเบียร์ไม่ได้แบบ toxic กับเรื่อง
เออกับเรื่อง
ก็ บอกตรงๆว่าส่วนใหญ่แล้ว ร้องไห้เพราะ เวลาเรานึกย้อนในชีวิตเราอะค่ะเบียร์ร้องไห้แค่เรื่องคนที่ตัวเองรัก แค่นั้นแหละค่ะ ส่วนใครจะยังไงกับเบียร์คือ คนที่จะมีความสุขได้อะค่ะแคร์คนที่เรารักก็พอจริงไหมคะอะฮะถ้าเราแคร์ทุกๆคน แล้วเราลองมาคิดดูนะคะว่าทุกๆคนน่ะเขาได้มา รักเราหรือเปล่าเขารักเราจริงๆไหมถ้าเขารักเราจริงๆเขาคงไม่ทำแบบนั้นใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะก็เบียร์เป็นคนที่แคร์คนที่รักค่ะ ถ้า คืออาจจะเห็นว่าเบียร์ไม่แคร์ใครเบียร์ไม่แคร์ใครเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง โดยปกติแล้วอะคนเราอะต้องแคร์คนที่เรารักมากที่สุด นั่นคือประเด็นค่ะ
แล้วแคร์ตัวเองด้วยไหมนะแคร์ตัวเองไหม
อา ใช่แคร์ตัวเองก็มันก็มีบ้างที่เราอะเจอคนใหม่ๆพบคนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะเออเราก็แบบ อาจจะยังไม่รู้จักใครดีพอหรืออะไรเราก็ต้องเรียนรู้มันไปบางทีเราพลาดอะเพราะว่าอะไรอะเราอาจจะไม่มีประสบการณ์มาก่อนเราไม่เคยรู้ว่าอยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นเราต้องทำยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าโอเคต่อไปอะเราต้องระมัดระวังตัวให้มากขึ้นก็ถือว่าเป็นบทเรียน คือเบียร์ยอมรับว่าอะไรที่ผิดพลาดและมันเกิดขึ้นโอเคเราอย่างแรกเลยเราต้องยอมรับมันก่อนใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเอามันมาเป็นตัวบ่งบอกว่าวันเนี้ยเราต้องจบชีวิตแล้วนะไม่ใช่ เราต้องชั่งมันบ้างแล้วเราก็ ชีวิตอะยังมีอะไรดีๆให้รอเราอยู่นะ ก็คิดแบบนี้แหละค่ะ
แล้วจากนี้เราจะวางตัวหรือว่าอะไรยังไงดีวางแผนใหม่ไหมเปลี่ยนหรือว่า
<chuckles>
ในชีวิต
อะไร
ก็จะระมัดระวังให้มากขึ้นค่ะแบบ อะไรที่มันดูแล้วมันโอ๊ยจะมีปัญหาเข้ามาก็จะไม่อยากเข้าเอาตัวเข้าไปยุ่งเกี่ยวอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะเฉยๆไปเลยอย่างเงี้ย
ก็ดีกว่าเพื่อตัวเราเอง <chuckles>
อย่างก่อนหน้านี้ก็หยุดโซเชียลไปพักนึงแต่พอเปิดออกมาก็มีเรื่องอีกอะไรแบบนี้
อันนั้นก็ เบียร์คือหลายๆคนเนี่ยหรือแฟนคลับที่ติดตามอ่ะเขาจะเริ่มบอกว่าเอ้ยเบียร์เนี่ยคือตัวแสบอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ก็ยอมรับค่ะว่าเราก็ยังมีความแสบสันอยู่บ้างอะค่ะแต่ว่า เบียร์คิดแล้วถ้าใครมีปัญหาอะไรเราก็ยอมรับ เราก็ยอมรับในส่วนนั้นใครจะ อะไรก็แล้วแต่เลยใช่ค่ะ
เรียกกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับมีคนนั้นคนนี้ที่ถูกโยงเข้ามาเกี่ยวแล้วเราอยากจะมีอะไรชี้แจง
เบียร์ไม่มีอะไรจะอธิบายต่อเพราะว่าเบียร์เดี๋ยวได้อธิบายในส่วนของตัวเองในโซเชียลของตัวเองไปแล้วนะคะใช่ค่ะเบียร์รู้สึกว่า ไม่ว่าใครมาทำร้ายใครอะเนาะคนรอบข้างย่อมมีผลกระทบเสมอนั่นคือสิ่งที่เบียร์อยากบอกเขา เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็นึกถึงแฟนตัวเองนึกถึงคนข้างๆตัวเองก็ดีเช่นกันค่ะเพราะว่าอยากบอกว่าการขึ้นโรงขึ้นศาลมันไม่ได้ดีหรอกนะคะมันทั้งเสียเวลาและเสียเงินค่ะ
แล้วที่
แต่สำหรับเรื่องที่เขาจะฟ้องนี่เบียร์ซีเรียสไหมคะ
ก็แล้วแต่เขาค่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้
แล้วแต่เขา
ยังไม่ได้คุยกันหลังมา
คุยกันหลังบ้านหรือว่า
ไม่ได้คุยกันค่ะเพราะว่าเบียร์เองก็มีให้ฟ้องอีกหลายคนเช่นกัน
อืม
อะไรยังไงเราค่อยว่ากันค่ะ
ค่ะเบียร์กับเรื่องพี่หนุ่มอะค่ะมีอะไรจะเคลียร์อีกไหมคะ
โอ้ไม่มีอะไรแล้วนะเบียร์กับพี่หนุ่มไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยค่ะ
ค่ะไม่มีการแบบจะทักไปหลังไมค์แล้วอะไรอย่างงี้ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีการคุย
เราไม่เคย ไม่มีนะเราไม่เคยแบบว่า มีปัญหาอะไรกันเลยทั้งสิ้นเบียร์กับพี่หนุ่มโอเคค่ะ
ค่ะเบียร์อีกนิดนึงค่ะคือหลายคอมเมนต์ค่ะขออนุญาตนะคะมีคนบอกว่าแบบเรามั่นอะไรแบบเนี้ยมีอะไรอยากจะบอกเขาไหมคะ
สุดท้ายแล้วแหละ
อยาก
มั่นเหรอ
ไม่ชาวเน็ตบอกว่าแบบ
เออว่าเราแบบ
ใช่
เบียร์ต้องตกความมั่นลงแล้วลดความมั่นลง
เออให้มัน soft ลงอะไรอย่างเงี้ยลูก
หรือว่าแบบก็มีคน
เบียร์ก็ไม่ได้ งั้นบอกตรงนี้เลยว่าเบียร์ไม่ได้มั่นใจอะไรขนาดนั้นแต่แค่ว่า อะไรที่เราไม่ผิดอ่ะเราก็ต่อสู้เพื่อมันเบียร์เชื่อว่าทุกๆคนน่ะก็ต้องการความมั่นใจเช่นกันค่ะอะไรที่เราไม่ผิดเราทุกทุกทุกวันนี้ทุกคนต่อสู้สิ่งนั้นกันนั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่เบียร์ต่อสู้เช่นกัน ก็หวังว่าจะเข้าใจค่ะ
แต่มันก็คือเป็นก็เรียกเป็นเหมือนเกราะป้องกันของเราอย่างหนึ่งในบุคลิกของเราแบบนี้เนาะหมายถึงว่าความมั่นก็เป็นเกราะของเราเหมือนกัน
ค่ะ เบียร์ว่าส่วนตัวแล้วเบียร์ก็ชอบคนที่มีความมั่นใจนะคะความมั่นใจทำให้เรา
โอเค
ได้กล้าที่จะ เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายเช่นกันค่ะใช่ค่ะ
นะคะแต่หลายหลายคนก็ชื่นชอบที่เราแบบไม่ตายใหม่เลย
โอเค โอเค
เออ
ได้ขอบคุณค่ะ
ยังไงก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ยังเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วขอบคุณสำหรับคนที่เข้าใจค่ะก็ข้อความที่ส่งมาให้กำลังใจก็มีเยอะมากๆขอบคุณมากๆนะคะ
อ่า โอเค ขอบคุณเบียร์ค่ะ